วันนี้นะคะแอมจะมาแนะนำรถเข้าใหม่ของร้านอัมโฮมคาร์ของเราอีกหนึ่งคันนะคะนั่นคือเจ้า MAZDA สอง หนึ่งจุดห้า Elegance นะคะ เป็นตัว Spirit ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ซึ่งทางร้านของเรานะคะ ขายถูกมากนะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แถมผ่อนถูกอีกด้วยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ สีแดงเดิมโรงงานนะคะ สีแจ่มๆสดๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในห้องผู้โดยสารกันนะคะ ว่ามีดีอะไรกันบ้างค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารคันนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำทั้งคันเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สีดำคาดแดงนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ และที่สำคัญคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆเลยเพราะไมล์น้อยมาก ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ อย่าลืมติดต่อที่แอมโดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หก ห้า แปด หก หก สาม สี่ นะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ